บทที่สิบสี่ภาหุงบทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสามารถพินิมิตะสาวุทันตัง,งคีเมคลังอิตะโคราสะเสนามารังภานาทิธรรมชิตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนชะสาวะพาวันตุตเตชายะมังคลานินาราติเรกามชิยุนิตะสภรันติงโคลัมปนาเลาวกะมัคขมะมัคขม,ขมทะทัยะทะยักขัง ขันตสนีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพภวันตุเตชยมังคลานินารีขีริขรชวารังอติมันตะกูตังทาวักขิจักกรมะสานีวะสุทารุนันตังเมตตามพุเสกะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตตะคั คมะติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถางคุรีมละวันตังอิทีพระสังพิสังฆตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชายามังคลานิกกตะวานะกัฐะมุทธารังอีวังขพีฮียาจินใจยะทุทะวะจนังชนะกายะมช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยะมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะเกวะเทนทะเกตุงวาทาพิโรปิตตะมานังอติอันทาภูตังปัญญาปทีปชาลีโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยะมังคลานินันโทปนันทภูชะปันันทะภูชะขัง วิภูทังมเหติทิงปุติเตนะเทระพุชะเขนะทไมายปยันโตอิทูปูนะอิทุอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยะมังคลานิทุกขะหะทิฐิพุชะเขนะสุทัตหัตถังพรัมมังวิสุทธะชูติมิธิมิธิพระกาพิธานัง ยานาคะเทนะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพภวันตุเตชย,ยังชยะมังคลานิเอตาปิพุทธชะยะมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทีเน,าน,านาสารเตวันทีหิตาวานะเอกหิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขัง สุขังอภิฆาเมยะนโรสป,ปัญโยมหากรุณิโกโนาโถหิตายะสัพพะนะปานินังปุเรนตะวะบารมีสภาปะโตสัมโคทิมุตตมังเอเตน,นะสัจวะเฉนะโหตุเตชะยะมังคลังชยันตโตโพธิยามูเลสักยานังนันทวัฒนโนเอวังตวังวิชยโยโหหิชยันสุชะยะมังคะเล อปราชิปปัตลังเกศีเสษปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัาพพุทธนังอคัปโตปโมทิตสุนักขัดตังสุมาคลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุคานสุมูหุโตจะสุยธังปัมมะจอริสุปัทขคีนังกายกรรมังวจากรรมังปัทคีนังปัทคีนังมโนกรรมังปันนิทิต ทิเตประทักคีนาประทักคีนานี้กัตตวานะละพัดตัดเถประทักคีเนพวันตุสัพพมัคคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถทาโสตถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมัคคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสถทาโสตถีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถทาโสตถีพระวันตุเต บทที่สิบห้าปฏินาทานะคทถายาเทวตาสันติวิหารสาวิหารสาวาสินะสินีทูเปคเรโพธิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตปุปุปูชิตาโสทิ้งนโรเตถะวิหารมันทะเลเทราจมะมัชมั ชาณวากะจะพิกขโวสารามิกาธานะปฏิกอุป,ปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัมสป,ปานะอูตาสุขิตาปวันตุเตเชลาปุชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสธาชะตาอัะโวปปา ติกานิยานิกังธรรมะว่กังปะติจะเตสัมเพปิพุธทุกขักสะกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังมมธรมโมธรมมัทาราจะบ,บุขาสังโคหนตุส,สมัคโควะอัธยะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธธิสัมปาปุในยามะธรรมเมอริยะปะเวทิไตทัทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัตสตุ วุธิภาวายะสัตตานังทะมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตังเอวังธรรมเณมราชาโนปะชังวะรักขันตุสภาธาบทที่16เทววตาอุยะโชชนะคาถา ทุกปัตตาจะทุกะนิทุกขาพะยาปตาจะนิพยาโสกปตตาชนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภพตังปุญญะสัมปะทงังสัพเพเทว,ว,วานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่นทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสพธาภาวะนาภิรตาโหนตุขัดชนตุเทวตาขตาบทที่สิบเจ็ดสุมาคลังคาถาโหนตุสพังสุมาคลังรักขันตุสพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะสนที่โหนตุนิรันตรังโหติสพังรักขันตุสภพระเทวตาสพธรรมานุภาเวนะสนที่โหนตุนิรันตรัง โหดุสพังสุมาครังรัขังตูสะเทวตาสภสังคานุภาเวนะสนตีโหตุนิรันธรังสัพพุทธาพลัปปตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสภโสสัพพุทธาพลัปปตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพโสสัพพุทธาพลัปปตาปเจกานจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ พักขังพันธามิสภพโสัพเพุทธาพลับปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจัเตเชนะพักขังพันธมิสภพโสศพเพพุทธาพลัปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจัเตเชนะพักขังพันธามิสภพโสัพเพุทธาพลับปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจัเตเชนะ รักขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธาพระปปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธาพระลปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปปโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจทิฐานขออนุภาพแห่งความเพียรอนิพนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระพุทตไตยด้วยการสัพยายนบทสวด มนภูษุภัปพริษและพระกถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ไฟทั้งปวงขอให้พระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอท่วยเทพทั้งเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สัเทยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อ,นมนอนุโมทนาแล้วโปรดอุณหภพอในแก่ข้าพเจ้าและ <c oughs> วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เรียนไหว้ครู968ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภพาพแห่งพระปริจจงสมเด็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ